สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงมื้อนี้พ่อน้อยก็สิมา อ่าย้ำ อ่าชุดสรุปล่างให้เนาะครับเนาะว่าอ่า ทั้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างทุกชุดทุกอ่า อันนี้พ่อน้อย อ่ามักตัวใดหลายที่สุดเนาะพ่อน้อยก็สิมาคัดออกมา อ่า มื้อนี้เนาะครับเนาะอ่าก่อนอื่นก็พ่อน้อยก็ขอ ฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วก็มาเบิ่งทางด้าน ชุดสรุปและก็ ชุดส้นเด่น ชุดครบล่างว่าได้ ตัวใดแน่เนาะส้นตัวใดตัวใดส้นใดเนาะ เฮาสิมาเบิ่งครับ เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง สำหรับชุดสรุปล่างที่พ่อน้อยได้สรุปให้เนาะครับเนาะ ได้สรุปให้ก็คือ หลักสิบก็สรุปได้ ที่สี่ห้าหกนาะครับเนาะได้สี่ห้าหกทางด้านหลักสิบหลักหน่วยก็ได้ เก้า หนึ่งแปดสำหรับเลขแปดนี่ ก็ ติดดับ ครับ ติดดับเนาะ ตัวนี้ติดดับครับเนี่ย ดับ ครับ สำหรับผู้บ่สนใจเลขดับก็สิ นำ ไปเล่นก็พอน้อยก็บ่ว่าเนาะสำหรับเลขแปดอันนี้เป็นความเสียของไผของมัน ก็บ่สามารถที่บังคับกันได้เนาะความชอบบางคนก็บ่สนเลขดับบางคนก็เออโอเคมันเป็นการลดต้นทุนเนาะครับเนาะ การเลขดับก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เป็นการช่วยลดต้นทุนในการนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เฮาก็ บางสิ่งบางอย่างก็มีเลขดับเลขหยังออกมาตัดสักเล็กน้อยก็ดีบางบางครั้งเนาะครับเนาะ สูตรดับ บางสูตรก็ คอยเบิ่งๆกันไปนะครับเนาะเพราะว่า บางครั้งก็อาจสิดับอยู่บางครั้งก็อาจสิดับบ่อยู่เนาะแต่ว่าสำหรับ ที่พ่อน้อยได้ดับมา ในสูตร ในซองพ่อน้อยนี่สามงวดแล้วก็ดับพัน ทั้งสามงวดเนาะครับเนาะที่พ่อน้อยได้ เฮ็ดเลขดับลงไปเนาะอันนี้ก็บ่ได้ ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่งวดต่อมานี่ งวด สิมานี่ก็พ่อน้อยก็บ่รู้กันว่า สิอยู่หรือบ่อยู่อันนี้ก็ เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมคือกันนะครับเด้อ ทางด้านเลขแปดนี่ก็ ชุดสรุปล่างก็มีเลขแปดอยู่ครับเนาะนี่แต่ว่าสิมาติดดับขาดครับนี่สูตรดับขาด นี่นะ ดับขาดดับสี่ สี่กระดับขาดบนนะครับดับขาดคือกัน อ่า ทางด้านเลขหกนี่ก็ดับสิบหน่วยคือกันครับนี่นี่ครับ ครับหมายความว่าดับขาดคือกันแต่ว่า ก็จะเฝ้าเสียหลายเนาะอ่าบางคนก็ชื่นชอบเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอ่าเลขหกนี่ มันก็มาติดสีอ่าติดสูตร อ่าที่เดินดีนะครับเนาะหากับระหว่างหากับหกนี่ คิดว่าต้องมาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะนี่แต่ว่าอ่าทางด้าน เลขหกนี่ชนอยู่ที่สองสูตร อ่าเลขเด่นนะครับเนาะนี่ชนเลขเด่นอยู่สองสูตรแต่ว่าเลขห้านี่ชนอยู่สามสูตรครับนี่ อ่า มาวิเคราะห์ให้ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่ง อ่า เพื่อตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า เอฟ ซี ใส่วิจารณญาณซอยกันครับพ่อหน่อยเนาะครับเนาะ อ่าทางด้าน ดับหลักสิบก็คือ อ่าเลขหกกับเลขหนึ่งอ่าหลักหน่วยก็คือดับเลขหก ตัวเดียวนะครับเนาะ อ่าก็มีสูตรอยู่แค่นี้แหละครับสูตรดับก็ได้ อ่าสิอยู่บ่อยู่อันนี้ เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณเอา อ่าสำหรับพ่อน้อยก็ใส่ อ่าให้เพื่อให้ เอฟ ซี ลดต้นทุนสิอยู่หรือบ่อยู่อ่า อ่าเลขที่คำนวณออกมานี่ที่อ่า เขาหรือสิหลุดอันนี้พ่อน้อยก็บ่สามารถการันตีได้เนาะอ่า เอฟ ซี ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมคือกันนะครับเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งว่าอ่าชุดสรุปล่างนี่มันส้นกับ ชุดใดแน่นะครับเนาะ อ่าชุดสรุปล่างนี่พ่อน้อยก็ได้วงให้อ่าแค่สองคู่นะครับเนาะ อ่าห้าเก้า กับห้าหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าที่เหลือนี่ก็ติดดับอ่าเลขสี่ก็ติดดับครับเลขสี่ก็ติดดับ อ่าบัด เลขที่ติดสี่ติดดับขาด ติดแปดนี่ กระดับขาดคือกันครับนี่ติดแปด อ่าติดเลขหกกระดับ อ่าทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับเนาะอันนี้ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบกันนำ เสียงโศกลาภได้นะครับเนาะแต่ว่า ทางพ่อน้อยก็ เฮ็ดไปตามสูตรเนาะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณเนาะครับเนาะ สำหรับพ่อน้อยนั่นก็คือว่าอ่าสำหรับชุดสรุปล่างให้ก็ อ่าที่อ่าชุดปักหลักชนกันหลักสิบหลักหน่วยก็ คำนวณออกมาให้พ่อน้อยก็วงให้แค่ สองคู่ที่ชื่นชอบที่สุดก็ หาเก้าเนาะครับเนาะอ่า เพราะว่าเลขเก้านี่ชนอยู่ที่สี่สูตรอ่าเลข ทางด้านเลข อ่าเลขหนึ่งนี่ก็ ชนอยู่ที่สามสูตรเนาะครับเนาะ ชนอยู่ที่สามสูตร อ่าสำหรับ หลักสิบก็สี่ห้าหกก็ติดดับเนาะครับเนาะ อ่าเหลืออยู่เลขหาตัวเดียวครับนี่เหลืออยู่เลขหาตัวเดียวเอาพอหน่อยก็มาตอกย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อ เอฟ ซี บางคนก็อาจจะบ่ได้รับชม ชุดสรุปล่างที่พ่อน้อยก็ได้สรุปไว้เกือบอาทิตย์แล้วครับดีบ่ดีก็เป็นอาทิตย์พุ่นละ อ่าอาจสิลืมไปแล้วก็ได้อ่ามาอ่าตอกย้ำให้อีกครั้งหนึ่งมาให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับบัดนี้มาถึงมาเบิ่งชุดอ่าที่พ่อน้อยได้จับ อ่าเด่นเป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะครับเนาะก็คือ สูตรสูตรเด่นที่ได้หากับหกพ่อน้อยก็เอาเป็นหลักสิบเนาะครับเนาะเพราะว่ามันส้นหลักสิบ อ่าบัดนี้ ส้นที่ทางด้านอ่า อีกหลักหน่วยอีกสองสูตรก็ได้ศูนย์กับหนึ่งเนาะครับเนาะนี่ได้ศูนย์กับหนึ่ง อ่าทั้งหากับหกนี่พ่อน้อยก็ให้เฮ็ดเป็นหลักสิบพ่อน้อยก็มาจับแล้ว พ่อน้อยก็วงให้สองคู่คือเก่าครับนี่ อ่าจับเด่น ให้สองคู่กับหาศูนย์หาหนึ่ง บัดนี้ ก็มาติดหาหนึ่งอ่ากับชุดสรุป ล่างเนาะครับเนาะหาหนึ่งชนกัน อ่าบัดนี้เราก็สิมาเบิ่งอ่าชุดอ่า ชนเด่นอ่าล่าสุดที่ อ่าสองมื้อที่ผ่านมาเนาะครับเนาะสองวันที่ผ่านมาอ่า ก็มาชนที่หาศูนย์หาหนึ่งครับชนที่หาศูนย์ อ่าหาศูนย์หาหนึ่งกับ อ่า เลขเด่นชุดแรกที่ส้นกัน ส้นที่หาศูนย์หาหนึ่งสองคู่แต่ว่า พอหน่อยมาส้นอีกครั้งหนึ่งอีกลัก เด่นอีกสองสูตรก็ได้ศูนย์ หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสอง อ่าแต่ว่าบางคน เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า อ่าเลขศูนย์ว่าเลขไอ้ เลขสองไอ้ติดดับเพิ่นว่าเนาะเออเลขสองติดดับ อันนี้พ่อน้อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอาเลขอ่าสูตรดับสองมาจากไสอันนี้พ่อน้อยก็บ่บ่รู้คือกัน อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะครับเนาะความเชื่อของเพิ่นแต่ว่าทางสองพ่อน้อยบ่ได้ดับพ่อน้อยก็เลยเอาเก็บไว้คือเก่าเนาะครับเนาะอ่าเพื่อ บางครั้งอ่าจัง อ่าเลขดับของพ่อน้อยนี่ก็ พ่อน้อยก็บ่การันตีคือกันว่าสิมาหรือสิหลุด อ่าสิดับผ่านหรือบ่ผ่านนี่พ่อน้อยก็บ่รู้กันแต่ว่าที่แล้วมาก็ผ่านเนาะครับเนาะ อันนี้ บาดนี้เฮาสิมาเบิ่งชุด ครบล่าง อ่าชุดแรก ที่พ่อน้อยลงไปแล้วก็จับคู่เนาะครับเนาะจับคู่ อ่าชนทางด้านหลักสิบก็หลักสิบก็คือเอ่อเลขห้า กับหกสี่ห้าหกเนี่ยก็ชนทางด้าน อ่าชุด นี่เนาะครับชุดปักหลักสิบล่างนี่ครับสี่ห้าหก พ่อน้อยก็ได้จับสี่ห้าหกมาที่เหลือเจ็ดแปดเก้าพ่อน้อยก็เลยจับอ่าให้เป็น อ่าหลักหน่วยอ่าหลักหน่วยล่างเนาะเพราะมันก็ส้นกันเก้ากับศูนย์ นี่ครับ ส้นกันที่เลขเก้า แต่ว่าจุดมันเป็นจุดครบล่างเนาะครับเนาะอ่า เอฟ ซี ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนี่คือสูตรหนึ่ง อ่าสูตรครบล่างสูตร อ่าสูตรแรกเนาะครับเนาะที่พ่อน้อยจับพ่อน้อยก็เอามาวงให้ อยู่ ห้า เก้าห้าศูนย์ อ่าถ้าผู้ใดบ่สนเลขดับก็ หกเก้าหกศูนย์นาะครับเนาะสำหรับเลขหกติดดับนะครับเด้อ อ่าติดดับตามที่พ่อน้อยว่าล่ะแต่ว่าบางคนคนก็มามักหาเจ็ดนาะครับ อันนี้ก็สามารถเอา เอาใส่ได้นะครับ เลขเจ็ดก็ได้อ่า สามารถได้เอาใส่ได้คือกันเพราะว่า สำหรับ เอ่อ ช่องพ่อน้อยนี่เลขเจ็ด เลขเจ็ดนี่ ก็บ่ติดดับเนาะครับเนาะ เลขเจ็ดนี่บ่ดับอ่าเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกก็ได้ครับนี่ อ่าเลขติดหาอีกอีกคู่หนึ่งเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับ เอฟ ซี อ่าสูตรอ่าเลขติดหากับว่ามีหลายคู่หรอกครับ ช่องอื่นเพิ่นยังให้ไอ้เลขหลายก็พ่อน้อยนี่ครับ เอ่อ บาทนี้เฮาสิมาเบิ่งอ่า ครบล่าง สูตรสองครับบาทนี้พ่อน้อยก็ได้จับ จับต้นกัน นะครับ จับต้นกัน ระหว่างครบล่างชุด ชุดแรกกับชุดที่สอง ก็ส้นกันแล้วก็ได้ออกมาได้ตัวเลขออกมานี่ครับ ได้สี่ ห้า อ่าเก้าศูนย์ เลขที่รอดดับไปก็คือ ห้าเก้าศูนย์นี่ครับเลขที่รอดดับแล้วตำแหน่ง ทางเลขหาก็อยู่หลักสิบอยู่แล้วนะครับเนาะที่พ่อนายก็ให้เบิ้ง ตลอดอยู่แล้ว อันนี้ นี่ครับเลขหาเพิ่นอยู่ทางหลักสิบล่าง เลขเก้า ก็อยู่ทาง หลักหน่วยอยู่แล้วนี่ครับ ส้นกันออกมา ได้เก้ากับศูนย์ วันนี้เลขศูนย์ก็มาส้นหลายสูตรนะครับเนาะนี่ เลขศูนย์อ่า ก็ สูตรนี้ก็มีครับนี่สูตรนี้ก็มีสูตรสูตรแรกครบล่างสูตรแรกก็มีเลขศูนย์อ่าสูตรที่สองก็มีเลขศูนย์ก็คือ เท่ากับว่าส้นหนึ่งสูตรสองสูตรแล้วก็มาส้นเลขเด่นอีก สามสี่สูตรนะครับเลขศูนย์เท่ากับว่า อ่า อ่าหลักหน่วยนี่คือ เด่นที่เก้ากับศูนย์ครับเก้ากับศูนย์นี่ครับ พ่อน้อยคิดว่าประมาณนั้น อ่าเด่นที่เก้ากับศูนย์ ทางด้านหลักหน่วย คิดว่า นี่แหละครับ ที่ที่ที่เด่นที่สุดเนาะ อ่าวันนี้พ่อน้อยก็จะได้เขียนให้เบิ้งครับว่า พ่อน้อยนี่สิจับคัดออกมาจากคู่เนาะครับเนาะ วันนี้พ่อน้อยก็จะได้ดึงออกมา เขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งว่ามีพ่อน้อย อชอบ ชุดใดแน่ ก็คือ ห้าเก้าออกมาจากชุดสรุปล่างเนาะครับเนาะ ห้าเก้า แล้วก็ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ ห้าเจ็ด นี่ครับ ที่มีเลขอยู่ บ่หลายดอกครับ ที่เลขหลายๆชุดที่พ่อน้อยดึงออกมาให้ก็ล้วนแล้วแต่ติดเลขหา อย่างเดียว มีอยู่แค่หาคู่นะครับ อ่ามีแค่ ห้าคู่ครับนี่มีห้าคู่ มีหาหาคู่ นี่ครับ แค่ห้าคู่เท่านั้นไม่เยอะ อ่าบางช่องเพิ่นนึงไฮไลท์กว่านี้ครับ อ่า บาทนี้ ว่าพ่อน้อยนี่ชื่นชอบ คู่ใดแน่เนาะครับเนาะ ก็สิมีอยู่ สามคู่เนาะครับเนาะ พ่อน้อยขีดขันไว้ คู่ที่ ชื่นชอบ ที่คาดคาดว่าเนาะครับเนาะที่คาดว่าก็คือ อ่า นี่ครับ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่ครับ ห้าเก้านี่ก็ ก็ชอบครับห้าเก้าก็ชอบ เพราะว่าอยู่ดึงออกมาจาก ชุดสรุปล่างนี่ครับ ชุดสรุปล่าง เพราะว่า หาหนึ่ง ก็ ก็มักเป็นร่องๆกันไปเนาะครับเนาะเป็นร่องๆให้เป็นชุดร่องแต่ว่า ที่เหลือ ที่เหลือ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพ่อน้อยจะเขียน เน้น เน้นก็คือ ชุดนี้ ชุดนี้เนาะครับเนาะที่พ่อน้อยชื่นชอบสองคู่ที่เหลือก็เป็น ร่องครับนี่ รอง รอง ครับชุดรอง ก็มีเลขอยู่หาคู่เท่านี้แหละครับที่พ่อน้อยคาดหวัง ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เลขก็หลายครับพ่อน้อยดึงคัดออกมาให้แล้ว ที่เหลือก็ เอฟ ซี ที่มักตัวใดชื่นชอบตัวใดก็ เลือกเอาเนาะครับเนาะ คันว่าสนเลขดับผู้ใดว่าสนเลขดับก็คือนี่คือชุดชุดเต็มชุดสรุปล่างเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือ ชุดที่ ครบล่างชนกันได้ อ่าชุดครบล่าง อันนี้ครับชุดครบครบล่างสองสูตร นี่ครับครบล่างสองสูตรนี้ชนกันออกมาได้ อ่า เลขสี่ ห้าเก้าศูนย์ครับได้เลขอยู่ สี่ตัวนี่ครับก็มาจับคู่ก็ได้แค่สี่คู่ครับนี่ได้แค่สี่คู่เพราะว่าทางนี้ เลขห้านี่ชนหลักสิบอยู่แล้ว เลขเก้า กับกับเลขศูนย์กับชนอยู่ทางด้านหลักหน่วยนะครับเนาะ ทางด้าน สูตร ทางด้านใน เลขเด่นกับชนนะครับเนาะจับเด่นกับชนทางด้านเลขศูนย์ อยู่ทางหลัก คนละหลักกับเลขห้าอยู่แล้วนะครับคนละฝั่งก็คือเลขศูนย์ก็คือเลข เลขศูนย์อยู่ทางด้านหลักหน่วยครับนี่ครับ ที่ชนให้เบิ่งตั้งแต่แรก นี่ครับ อันนี้คือชนสุด เลขเด่นชุดแรกคลิปแรกนะครับเนาะ อันนี้ก็คือ ชนให้เบิ่งสองมือขึ้นหลังนะครับเนาะนี่ ก็ให้เบิ่งก็ได้ก็มีเลขศูนย์ครับ นี่ครับบางคนเพิ่นก็ว่าสองสองดับ อ่าอันนี้ก็ แล้วแต่วิจารณญาณและก็สูตรของไผนะครับเนาะ อันนี้ บาดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งทางด้านอ่าเลข ผู้ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าอยากได้ อ่าสูตร ดับขาด อ่าเลขที่นี่บ่ทันได้ลงนะครับเนาะ อ่าพ่อน้อยก็บอกให้ซื่อๆ ก็คือสูตรนี้นะครับเนาะ ดับขาด ล่าง เอ่อ เอา หลักสิบล่างบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกสี่คงที่ครับอ่าลองย้อนหลังเบิ่งนะครับเด้อ ลองบวกย้อนหลังเบิ่ง อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นขอมาครับอ่าพ่อน้อยก็ เอามาให้ เบิ่ง สำหรับผู้เพิ่นอยากได้ก็แคปหน้าจอครับสูตรดับขาดล่าง อ่าที่ดับเลขสี่งวดนี้นะครับเนาะนี่นี่ครับ พ่อน้อยก็คำนวณสั้นๆไว้แต่ว่ามันก็เดินมาตั้งแต่เอ่อ ปีหกสี่นะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้สูตรดับขาดสูตรนี้เดินดีครับ อ่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับลองย้อนเบิ่ง อ่าสำหรับ อ่าเลข อ่า นี่แหละครับสุดเน้นย้ำสรุปล่างให้ ว่าพ่อน้อยมักตัวใดก็มีอยู่แค่หาคู่เท่านี้แหละครับ อ่าที่ชื่นชอบที่สุดก็คือหาเก้าหาศูนย์ครับนี่ครับ หาเก้ากับหาศูนย์ครับ อ่า สามคู่นี่พ่อน้อยให้เป็นคู่ร่องนะครับเนาะ เป็นคู่ร่องสามคู่นี่เท่านั้นเลขติดหาติดหาทั้งหมดทั้งหาคู่ อ่า ถ้าผู้ใด อ่า ที่นำ ไปเอ่อเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ โปรดใช้วิจารณญาณหลายๆนะครับเด้อก่อนนำไปใส่กัน บ่สะบ่ให้แนะนำไปบ่แนะนำให้ ไปเล่นการพนัน ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเด้อ ตัวเลขก็เป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติเท่านั้น พ่อน้อยก็บ่สามารถ บ่รู้ว่ามันสิออกหรือบ่ออกอันนี้ก็คำนวณไปตาม สรุปไปตามสูตรที่คำนวณออกมาได้นะครับเนาะที่คาดว่า ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อใช้มีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไป สำผู้ผู้ใดชอบก็จัดผู้ใด ขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะพ่อน้อยก็ มาบอกให้ส่ำนี้ครับสำหรับมื้อนี้ มาตอกย้ำสูตรสรุปล่างให้ว่าพ่อน้อย มักตัวใดชื่นชอบตัวใดเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ